ไม่แน่ใจว่าจะทำต่อไปได้ไหมนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังแอบมีความหวังนะคะ มองว่าคุณยังมีความหวัง ธุรกิจของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังทำมันค่อนข้างที่จะดูเงียบๆเนาะ แต่คุณก็พยายามหาทางที่จะทำให้มันดีขึ้นอะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็แปดไม้เท้า อาจจะเป็นการค้าขายโลกออนไลน์ไหมนะคะ ห้าเหรียญความรู้สึกว่ามันติดขัดเนาะไม่ราบรื่นไม่ flow เท่าไหร่ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็จะบอกว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของการเงิน คุณเข้าใจแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการค้าบอกเลยว่าก้าวไม้เท้าตรงนี้อาจจะเกิดการปิดกั้นการมองเห็น คนอาจจะเข้ามาดูคุณหรือเห็นสินค้าของคุณน้อยมาก ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้นะไพ่ใบนี้คือคุณรู้นะ คุณหันกลับไปมอง คุณเห็นแหละว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสองถ้วยพลังงานของ การรู้การรับรู้ว่าเรานะคะ จะต้อง เปลี่ยนแปลงแล้วจะต้องปรับปรุงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว พอเราขยายก็ยิ่งเห็นเลยว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวัง พอเราขยายไพ่เก้าไม้เท้าก็ยิ่งเห็นเลยว่า มันจะโฟลว์ไปได้นะคะ ด้วยการใช้เงินเนาะ ถ้าเป็นคนที่ทำมาค้าขายบนสื่อโซเชียลโลกออนไลน์คุณจะรู้ว่าพี่บีหมายความว่ายังไง การเปิดการมองเห็นด้วยการซื้อนั่นเองนะคะ ซื้ออะไรก็รู้กันนะคะ ก็เหมือนหนังสือพิมพ์นั่นแหละเอาง่ายๆ อยากจะให้คนเห็นเราเยอะๆ เราก็ต้องอยู่หน้าหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องอัดค่าโฆษณา นี่คือสิ่งที่พี่บีบอกว่าคุณรู้นะคะ คุณรู้แหละ เห็นไหม กำลังคิดหาหนทางอยู่ แล้วก็มองว่า มันน่าจะสู้ต่อไปได้นะ คุณกำลังมองว่ามันจะสู้ต่อไปได้ เรามาดูคำตอบกันดีกว่านะว่า มันจะสู้ต่อไปได้จริงไหม ดูได้ช่วง 3 เดือนนะคะ 3 เดือนถึง 6 เดือนนะพี่บีไม่อยากให้ดูในระยะยาวเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะขอ3ใบราชาเหรียญ4ไม้เท้าแล้วก็4ดาบนะ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินจริง ๆนะคะ แล้วมันก็จะ happy อยู่ช่วงหนึ่งนะสี่ไม้เท้า มันจะราบรื่นมันจะลื่นไหลทำเงินให้เราได้อยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะหยุด <laughs> สี่ดาบไงเธอ เสร็จแล้วมันก็จะหยุดหยุดพอเรารู้แล้วว่ามันหยุดอะเราก็ต้องเป็นยังไงคะก็ต้องไปทำซ้ำในรูปแบบเดิมก็คือนั่นแหละนะอัดไปสิมีเงินพออัดไหมถ้ามีเงินอัดได้ก็อัดเข้าไป แล้วแต่กำลังแล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้เมื่ออัดไปแล้วก็ต้องมาดูด้วยว่ามันคุ้มไหมกับรายรับที่เราได้นะคะ คุ้มไหมกับกำไรที่เราได้รับคืนกลับมาต้องพิจารณาดูด้วยนะคะ